ครับวันนี้อยู่ในเกมอืมทุกคนน่าจะรู้กันคือเกม Free Fire นั่นเองนะ Free Fire นั่นเองครับ ตั้งชื่อมันนะครับเป็นมานี้นะครับ ผมจะลองมาเล่นมาดูมันจะเป็นยังไงครับ ผมเล่นแบบกากๆให้ดูนะครับ มือเทพๆเนี่ยนะต้องเล่นกากๆนะครับคือผมเคยเล่นแล้วนะครับ แต่ว่าผมเจอประสบการณ์ที่ ที่ผมแบบเล่นมานะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ คือประสบการณ์นี่มันแบบโคตรหลอนเลยนะครับ อ่าเนี่ยผม ผมเจอโปรโคตรเยอะในเกมนี้ คือผม อยู่ควายอะไรแบบนี้ผมเล่นไปนะครับ ก็หนุกนะ ผมคิดว่ามันก็เพิ่มความหลอนนะ สวมใส่ดิ สวมใส่สวมใส่หมดนะครับ แล้วก็เอานะ เราจะเอาแต่ยิงนะครับ ซุ่มยิงนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้จุด จุดที่แบบ แมวแมวแมว ใส่ไป โอ้บักแล้วแหละ เกมไฟ การตั้งค่าอะไรผมไม่ปรับนะครับ เพราะผมปรับต่ำเลยเนี่ย ปรับต่ำสุดนี่คือแบบภาพนี่โคตรเก๊กนะครับ เป๊ก ไม่ตรงสเปคอะทุกคน ผมแยกภาพกากๆออกมาครับอีกเนี่ย ไม่ได้บูลลี่เกมนะ คือผมแค่บอกว่าเกมมันก็สวยนะเฮ้ยเฮ้ยโดนยิง ฆ่ามันดิ ฆ่ามัน เฮ้ยเอามันเอามัน เฮ้ยเฮ้ยใครยิงวะ ใครยิง ใครยิง ผมไม่รู้เนี่ย มันบังคับยากเนี่ย อันนี้ผมเล่นในเครื่องนะครับ เครื่องมันนะครับ ประมาณนี้ก็พอแหละ ต้องแอบก่อนนะ ซุ่มยิงนะครับ โกรธไม่ได้ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอ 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 เจอเลย ซูมหมด ซูมเลย อุ้ยอุ้ยซูมได้ ซูมได้ เดี๋ยววะ อืม ตาย headshot ตายแล้วครับหนึ่ง ผมเล่นใน Minecraft ครั้งแรกเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่เล่น Minecraft ดิ พูดผิด เออ เล่น Free Fire นะ เดี๋ยวผมขอดู map ก่อน ตอนนี้เราเหลือ map ให้ตรงนี้ เราต้องเข้าไปในนั้นนะครับ โอเค เราต้องหาตัวรอดกันนะครับ แต่ต้องหาไอตัวสักตัวนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ การยิงนี่แบบ อุ๊ยอุ๊ยใครยิงวะ ตรงไหนวะ ตรงเนี้ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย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  มัน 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 เออ headshot ตาย ไม่มีอะไร อุ๊ยเจอแล้ว เจอแล้ว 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 เจอตัวแล้ว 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 ตัวแล้วหนึ่ง เจอตัวแล้วหนึ่ง ไหนวะ หาย อยู่ไหนวะเนี่ย ใครยิงวะ ใครยิง ใครยิง อุ๊ยอุ๊ยใครยิงอ่ะ มันยิงตรงไหนวะ ตรงนู้นไงเจอแล้ว อืมตาย เหลืออีกสิบคนเท่านั้นกูใกล้ชนะแล้วนะครับ ผมได้โคตรกากเลยเว้ย แบบนี้ผมไม่น่าถ่ายคลิปเลย ผมเคยเล่นนะแต่ว่าจำจำหลักไม่ค่อยได้นะครับจำหลักไม่ค่อยได้ผมไม่ค่อยกระโดดยิงนะครับ ไหนวะ อืม headshot แบบ โอเคได้เลยได้เลย มันชอบมาเข้าตรงนี้กันนะผมจำได้นะเสียงอาจจะแบบมีแบบ กระสุนเหรอโอเค reload กระสุนแหละ เราต้องเอาเต็นเอาตายเว้ย
เริ่มเกมคุณอยากได้ลูกชายหรือลูกสาว ต้องอยากได้ลูก
ยิงอยู่กันนั้นอะ จริงไหม ไม่มีไม่มี ใครวะเอ้ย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 กล้องขยับช้าจังอะ กล้องสปิกนี่ไม่ค่อยต่ำเลยเนี่ยสปิกต่ำ ชิบ เล่นดูเล่นดูเล่นดู ไหนวะ มันต่อสู้กันตรงไหนเนี่ย เราเข้าไปไกลๆเหมือนใช่ อุ้ยอุ้ย ใครยิงวะ โอ้ตัวโคตรกากเลยวะ อุ้ย เมตรเมตรเมตรผมตัดต่อเก่งผมเล่นไม่ค่อยเก่งเนาะเฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิง เอ้า ขยับยากอะ ไอ เออตายไป เติมกระสุนเติมกระสุน ไม่เติมแล้วขี้เกียจเติมแล้ว ใครสู้ตรงนั้นวะตรงไหนเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นล่างแล้ว สู้กันเว้ย เนี่ยวะปืนหมดแล้ว เฮ้ย แล้วแบตก็ เอาอีก แม่งหมดเลยว่ะ กระสุนหมด โอ้ย เฮ้ย headshot ตาย อันนี้ผมไม่ได้กระโดดยิงนะเนี่ยอันนี้คือผมไม่ได้ใช้สูตรอะไรผมไม่ได้ใช้โปรนะนี่ไม่มีโปรสักอันเลยนะผมดูของแท้มานะ เป็นพวกผู้เคียโปรแมปมันก็เยอะนะเห็นแหละเริ่มเห็นแล้วแหละ เริ่มแหละเริ่มแหละเริ่มแหละ ใครวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันกระโดดเองมันหันมันหันมันหันเว้ย พลิกล็อกพลิกล็อกว่ะ พรุ่งนี้พลิกล็อกอะ อึ๊บอึ๊บเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว เอ้ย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  เอ้าตา What? What the fuck? โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ